โอ้ บอกคนเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อก่อน ก่อนนี่แม่ ก่อนไปเก็บผ้าเปลี่ยนเสื้อก่อน ก่อนเลย
นะทุกคน พอดีเอาของมาลงกันนะคะ เอาของมาลง สันสั่งของมานะ อิฐหินปูนทรายมานะคะทุกคนค่ะ ก็บ่รู้นะว่าสิเป็นอะไรเนาะ ว่าออกมาแล้วนะ ก็ตามใจพ่อแล้วกันนะ บ้านพ่อ อียะ ก็ล้มต้นม่วงไปสองสามต้นนะคะ เมื่อวานนะคะ ตรงนี้นะ ไปสวน มาเบิ่งนะคะทุกคน สภาพมันออกมาสิเป็นอะไร นี่คือเฮือนปัจจุบันหลังเก่านะคะ 30 ปีที่แล้ว 30-40 ปีแล้วนะคะทุกคนค่ะ อ่ะ สมควรแก่กาลเวลาแล้ว นี่ก็ต้นอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้มะม่วงแก้ว ล้มไปแล้วนะคะ อ่ะ เนี่ย แต่ก่อนมามีจะนอนห้องนี้นะคะทุกคน ห้องนี้ ตรงนี้จะเป็นห้องพระนะคะ เนี่ย ฝั่งเนี้ยจะเป็นห้องพระ มามีจะนอนห้องนี้ นะคะ เดี๋ยวเขาจะเบิ่งนะคะ เขาตั้งงบไว้อยู่ที่ 200,000 นะคะ รีโนเวทบ้านใหม่สองชั้นนะ ออกมาสิเป็นแนวใดเนาะ นะ คือมีการต่อเติมอยู่ตลอดนะคะ อีพ่อเราต่อ บัดแล้วเฮาก็ เอ้ย นะ เอามาเบิ่ง แต่มามีว่ามันต้องเกินงบแน่นอนนะคะทุกคนค่ะ พ่อเพิ่นก็เป็นช่างนะ เฮือนทางหลังนี่เพิ่นก็เฮ็ดเองหั่นล่ะนะคะ กับอีแม่เนาะ แต่ว่ามันก็บ่แล้วจักเทื่อนะคะ มา ปีนี้ปีเสือ ลองอยู่เฮือนหลังใหม่ ต่อมามามีก็ไปอยู่ห้องนี้เนาะ